สามารถเข้ามาบริจาคอาหารและสิ่งของจำเป็นได้ที่บ้านพักพิงสุนัขจรจัดภูเก็ตนะคะ อันนี้อาหารของเราก็จะมาสองส่วนนะคะ ก็คือจากเงินอุดหนุนจากท้องถิ่นหนึ่งส่วน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออาหารจากผู้มีจิตศรัทธา ก็จะนำอาหารซื้ออาหารมาบริจาคให้ของเราอีกทางหนึ่ง สิ่งที่เราอยากได้เลยก็คืออาหารเม็ดเป็นหลัก แล้วก็อาหารกระป๋องสำหรับคลุกอาหารให้กับสุนัขป่วยของเรา
ใครที่มีจิตศรัทธามาบริจาคอาหารและเครื่องใช้ในบ้านพักพิงสุนัขจรจัดได้สิ่งของบริจาคนะครับที่เราจำเป็นแล้วก็ที่ใช้ในบ้านพักพิงสุนัขจรจัดขนาดนี้นะครับก็คืออาหารสำเร็จรูปสุนัขนะครับสุนัขโตที่ต้องให้อาหารประเภทที่มีโปรตีนสูงนิดนึงนะครับเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของสุนัขแข็งแรงนะครับหรือจะมารับอุปการะไปเลี้ยงดูนะครับ
ใครที่สนใจต้องการเลี้ยงสุนัขและกำลังมองหาสุนัขคู่ใจก็ลองแวะมาดูความน่ารักของน้องหมาที่บ้านพักพิงสุนัขจรจัดภูเก็ตได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนผู้สนใจขอรับอุปการะน้องหมาก็สามารถติดต่อขอรับได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาราชการ
สามารถเข้ามาบริจาคอาหารและสิ่งของจำเป็นได้ที่บ้านพักพิงสุนัขจรจัดภูเก็ตนะคะ